สวัสดีครับคน
คุณครูคิตตี้
ซึ่งวันนี้นะคะเรากับวิชั่น
และสามี ออกหาบ้านกันอยู่หลายหลัง
คิด
จนมาถูกใจบ้านหลังหนึ่ง
คัทแคท แชร์เอ้ยสไลเดอร์ด้วย
เป็นไงบ้างคุณหลังนี้ถูกใจใช่ไหม
คิดแคทซาไลเดอร์ Channel
อืม
แล้วก็กับช่องที่ชื่อว่าชานม
ยังไงเราเข้าไปดูกันอีกรอบก็แล้วกันนะ
ชานม
คุณจะซื้อจริงๆเหรอคะเนี่ย
ธรรมดาธรรมดา เอนะคะ
ราคามันค่อนข้างจะสูงนะคะ
วันนี้เราจะมากินมาม่ากันนะคะคุณมาม่า
ฉันว่า เอาหลังเล็กกว่านี้ จะไม่ดีกว่าเหรอคะ
ของโคตรธรรมดาอยู่ในถ้วยเนี่ยค่ะคนมาม่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราก็ต้องซื้อให้มันดี
มา
แก
ไปเลยหลังนี้
แก มาม่า
ให้คนดูเห็นในตาเลยไหม
นั่นแหละ แถมซื้อหลังนี้เงินก็ยังเหลือตั้งเยอะ
นี่นะคะคนมาม่าดิบเดี๋ยวให้เห็น
คนดูคะอยากเห็นในตา
เชื่อฉันเถอะน่าหลังนี้แหละ
เนี่ยค่ะคนมาม่าดิบเลย
ดีแล้ว แต่ว่า
เพราะว่า
ดิบ
แล้วก็มาม่าได้เป็น
เงินที่ซื้อ มันเป็นเงินของต้นอ้อนะคะ
ก็กิน
ใช่ค่ะทุกคน
ฉันไม่สบายใจเลย
ก็กินแบบดิบๆไปเลยค่ะ
เฮ้ยเขาก็รู้ว่าดิบ
จะไม่สบายใจได้ยังไง
ว่า พวกเราเป็นเด็กอะ
ต้นอ้อก็อยู่กับเรา
ค่ะ
เราก็ช่วยเลี้ยง เงินก็ต้องใช้ เพราะฉะนั้นหลังนี้ดีที่สุดแล้ว
แดดรอน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวขอแกะกรอบแป๊บ
จริงสิ ต้องหลังประหยัด
โอเคกันก่อน เมื่อกี้ก็น่าจะคุณรู้นะคะแบตเราใกล้จะหมดเลยขอไปกันกรอบไปชาร์จเอสกันแบบ
เอาเฉลย น่าถูกใจแหม อ้าว ปิดทำไมล่ะคะ กำลังสนุกเลย
มาชาร์จกันขอกลับมากำพีนี้นะ
ฉันไม่อยากดูแล้ว
มาแล้วเออเพื่อนเพื่อน
แล้วใครให้เธอมาดูด้วยฮะ
เอาน้ำมามาเออนมมา
เราจะดูกันแค่สองคน
เผ็ดเพื่อไหนขอกินดิ เขาขอกินของแกดิ
เสียงดังเอะอะอะไรกันจ้าลูก
เผ็ดเหรอ
มา แม่มีเรื่องจะบอก
โอ้โห
เร็วๆ เรื่องด่วนมากเลยนะ
แซ่บหลาย
เราจะย้ายไปอยู่บ้านใหม่กันจ้า
แซ่บหลายค่ะ
ให้ทุกคนไปเก็บของเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวค่อย ใช่ใช่ใช่
จริงเหรอครับเนี่ยแม่
นี่เราจะมากินมาม่ามาม่าดิบเลย
เราจะย้ายบ้านจริงเหรอครับ ดีใจจังเลยพี่เก๋แม่จะย้ายบ้านใหม่แล้ว
นะ เอ้า เอ็งจะไม่ใส่ผงเหรอ
แล้วบ้านใหม่อยู่แถวไหนครับ
ฉันก็ใส่ไปนิดเดียว
มีสระว่ายน้ำหรือเปล่าครับ มีสนามเด็กเล่นหรือเปล่า
อืม
อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยว
มีห้องนอนแยกกับพี่เกหรือเปล่าเนี่ย ไม่อยากนอนรวมกันแล้วนะ
แกล้ง แกล้ง
ใจเย็นๆตาก้าวไปเก็บของเถอะลูก ก็ผมดีใจนี่นาจะได้ย้ายบ้านสักที
เดี๋ยวรู้แบบแบบ
เบื่อหลังนี้จะแย่อยู่แล้วไปพี่เก
โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ขอเด็กขอเด็กหน่อยนะ
ไปเก็บกระเป๋ากันดีกว่า อืมเอาอะไรไปบ้างนั้นเนี่ย
ขอเด็กชิ้นนี้
เกจ๊ะก้าวจ๊ะ
อ่ะขอเด็ก
เอาแค่เสื้อผ้าก็พอนะลูก
แกกินของแกดิหวะ
ของทุกอย่างที่บ้านนู้นมีหมดแล้วจ้า
เอา น่ะเดี๋ยวฉันทำให้เนี่ยอันนี้ไม่เผ็ดเผ็ดนิดเดียว
ต้นอ้อจ๊ะ หนูก็ไปเก็บเสื้อผ้าด้วยนะจ๊ะ
ไป
เราจะย้ายบ้านกันจ้า
นี่ทุกคนยั่วๆเลย
ค่ะคุณครู พร้อมแล้วครับ พ่อ แม่ ไปกันเลยครับ อยากจะเห็นบ้านใหม่จะแย่อยู่แล้ว
อีเพื่อนยังยอไม่ชอบฉันก็แปลว่ะ
เดี๋ยวสิจ๊ะก้าวรอต้นอ้อก่อน โห ทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าของบ้านแน่
อืมอร่อยมาก
ทำอะไรก็ช้า เป็นเจ้าหญิงหรือไงกัน เฮ้ย ถ้าวันหลังช้าอีกพ่อกับแม่ไม่ต้องรอนะครับทิ้งไว้ที่นี่นั่นแหละ
เดี๋ยวเราลองกินของเพื่อนดิว่าเผ็ดจริงเปล่า ถ้าคิดนั่นเดี๋ยวมัน
ก้าวลูก
ก็เมื่อกี้ฉันกินผงไงไอ้โง่
ไม่เอาสิลูก
เอากินผลเหรออืม
ก็มันจริงๆนี่นา เด็กที่ไหนก็ไม่รู้
แซ่บมาก
แม่มาเลี้ยงทำไมก็ไม่รู้ แม่ครับ นี่แหละครับบ้าน โอ้โห ชอบจังเลยครับแม่ สวยมากเลย ไปดูห้องกันได้เลยนะจ๊ะ เกตเก้า
ดูแบบ
ห้องไหนก็ได้เหรอครับเนี่ย ถ้าอย่างงั้น
อร่อยมาก
พ่อครับ ผมนอน คนเดียวได้ไหมครับพ่อ ไม่ได้หรอกลูกห้องมีแค่สองห้องเอง
ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย อยู่กล้องด้วย
เกตกับก้าวต้องนอนด้วยกันนะ
เอ็งฉันขออยู่กล้องด้วย คนเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็
โห ซื้อบ้านทั้งทีพ่อกับแม่
กล้อง มันไม่ค่อยชัดทุกคน
ทำไมไม่แยกห้องล่ะผมโตแล้วนะเนี่ย
ดูมา ไม่ค่อยชัด
น่าเบื่อ เบื่อหน้าพี่แกจะแย่อยู่แล้ว นี่ก้าว นอกจากพี่เกตแล้ว
เอ๋ชัดละ
ก้าวจะต้องนอนกับต้นอ้อด้วยเข้าใจไหมเพราะว่าห้อง
ชัดแล้วเปล่า มันชัดตรงไหนของมันวะ
มีแค่สองห้องนะลูก
อืมอ๋อแสงสายแสงวะแสงเดี๋ยวคนแสงแดดค่ะเป็นก้อนไม่ชัดนะคะ
อะไรกันเนี่ย ไอ้ยายกุ้งแห้ง นอนกับพวกเราเหรอ โอ้โหย
แสงแดดของคนเลยของคนนะคะก่อนไม่ชัด
ไม่อยากให้นอนด้วยเลยอะแม่ เหม็นสาบจะตาย
โอ๊ะไอ้เหี้ยแกกินหก
นี่ยายเก้า เบาๆหน่อยก็ได้
เดี๋ยวเออกดกดกด
คนที่เหม็นสาบไปด้วยเหรอเนี่ยไม่อยากจะไปเลยครับแม่
โอเคครับโอเค เดี๋ยวได้เดี๋ยว
คิดถึงพ่อกับแม่ที่สุดในโลกเลย
อะไรบ้านฉันจ้ะ เขาจะคำว่าแซ่บปะ
เพื่ออนาคต
ใช่
หนูต้องไปนะจ๊ะลูก
ขอกินของเหี้ย
โชคดีนะ
กินของเพื่อนจะได้รู้ว่ามันแซ่บปะ
โอ้โห
ดูนะ
พระเอกของเรา
แดงไม่แดงสดจ้ะ
ร้องไห้ด้วยเหรอเนี่ย
คนเอาแบบแดงแดง What the fuck เอาดิแดงสดเลย
ไม่อยาก จะรู้ มีอารมณ์แบบนี้ด้วยเหรอฮะ
เสร็จร้อนร้อน What the
แอะ รอพี่ด้วยสิ
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
พี่เกดไม่ต้องมาพูดเลย พี่เกดไม่คิดถึงพ่อกับแม่หรือไง
แซ่บมากของผม
อืม ไม่อยากไปเลยจริงๆนะเนี่ย
อะไรเออฉันไม่มีหงจ้ะฉันไม่มีหงจ้ะนี่ไงถุงนิด
แล้วนี่เธอ ลาต้นอ้อหรือยังฮะ ทำไมต้องลายายกุ้งแห้งนั่นด้วยไม่เห็นต้องลาเลย
บริการหายไปไหนก็ไม่รู้คน อืม
พี่เป็นพี่ ทำไมจะไม่รู้ว่าเธอคิดอะไรยายก้าเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
ทุกคนกดผิด กด
นี่ยายกุ้งแห้ง
กดผิด
อิจฉาฉันหรือเปล่า ที่ฉันได้ไปเมืองนอกและเธอไม่ได้ไป
บริการ
ฮะ
บริการ
ไม่ ค่ะ
What the fuck
อยู่ที่นี่ก็ดีแล้วนะคะ
บริการ งง
จริงๆแล้ว
บริการ
ฉันก็ไม่อยากไปหรอกนะ
โวยบริการมันไม่อยู่
ฉันอยากจะอยู่แกล้งเธอที่นี่มากกว่า เข้าใจไหม
แกนแกนแดง
อีกอย่างหนึ่งถึงฉันจะไปนานแค่ไหน
ขยับโต๊ะก่อน
กลับมา ฉันก็ยังจะแกล้งเธอเหมือนเดิม
เพื่อน อร่อยมาก
อีกอย่างหนึ่ง
จับกล้องด้วย
เธอห้ามหนีไปไหนล่ะ
มาตีกันฉันสิวะ
เข้าใจไหม รอฉันกลับมาแกล้งเธอ
อ้ายฉันอยู่ด้วยสิวะ
ไอ้กุ้งแห้ง
เดี๋ยวนะแก
นี่ยายก้าวแม่บอกว่าให้เร็วๆทำอะไรอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรแบบ
ถ้าไม่รีบไป
ฉันจะถือของแกยังไงดีวะ
เที่ยงได้แล้วนะ รู้แล้วนะพี่แกนี่เล่นอยู่ได้ ฉันไปก่อนนะ อย่าลืมที่ฉันบอก
มาแล้ว
ฉันจะกลับมาแกล้งเธอแน่ๆไอ้กุ้งแห้ง
คุณคิดว่ากล้อง
เฮ้ย
คุณคิดว่า
ดูแล้ว ไม่มีคนให้แกล้ง
ทุกคน
มันจะสนุกไหมนะเนี่ย
ทุกคนคะพวกคนคิดว่า มันมีแสงไหม
ดูทำหน้าก็สิ
แสงสะท้อนแรงเวอร์
อยู่เหงาเหงาจริงๆ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
ไปกันหมดเลยเหรอเนี่ย
อืม
ต่อไปคงเหงาน่าดู
อืม สดสดร้อนร้อนสดสดร้อนร้อน ขอพงพริกหน่อย
หลังจากส่งเกตกับก้าวไปเรียนต่อเมืองนอก
ทุกค
นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว
น ดูมัน ดูมัน
จริงสิคุณ ทำไมต้นอ้อยังไม่มาอีกล่ะเนี่ย
ฉันคิดคลิปอะไรวะเนี่ย
ช้าจังเลย
ทำอะไรอยู่นะ
ถ่ายคลิปกินมาม่า
ใจเย็นๆเถอะค่ะ เดี๋ยวก็มาเอง มีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนพลอยพลอยพลอย
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก แค่อยากจะรู้ ว่าทำไมวันนี้มาช้าจัง
เดี๋ยวของใจผมด้วยนะ อืม
ดวนดวนดวน ขอโทษนะคะป้า ขอแซงนิดนึงค่ะ โอ้ย ถูบ้านยังไม่เสร็จเลย ไม่รู้จะบอกว่าอะไรดีนะเนี่ย รีบสุดชีวิตแล้ว ขอโทษด้วยนะคะคุณอา หนูมัวแต่ถูบ้านล้างจาน ขอโทษนะคะ ที่มาช้านะคะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ แล้วนี่ถูบ้านเสร็จหรือยังล่ะฮะ
เอ่อ คือว่า ยังไม่เสร็จนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
เฮ้ยแมวมันมันจะหมดละแต่ว่า
เดี๋ยวถ้าหนูดูแลร้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวหนูจะกลับไปนะคะ
คือวันนี้ก็อาจจะแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ลงคลิปเร็วๆหน่อยเพราะว่าแบตจะหมดเดี๋ยวก็ไปชาร์จอีก
จริงสิ วันนี้ อยากกินข้าวอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวของจะ
เดี๋ยวฉันจะเลี้ยง
ลมๆเดี๋ยว ขออนุญาตไปชาร์จแบตแป๊บนะ
จริงเหรอคะ ต้องทำดีกับคุณอา
โอเคนะคะคนขึ้น
จะว่าไป
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไอ้เด็กนี่
กินมาม่าไม่ไหวแล้วค่ะ
ยิ่งโต
เพราะว่า
ก็ยิ่งสวยนะเนี่ย
ปากปวดมากเลยค่ะขอจบคลิปก่อนบ๊าย
เก็บไว้ก่อนก็แล้วกัน